ดวงความรักปี หกห้า ของคุณจะเป็นอย่างไรไปเช็คดวงความรักทั้ง สิบสอง ราศีกับหมอเจมส์ดวงเด็ดเด็ดดวงกันค่ะ ดวงความรักราศีมังกร อาจเบื่อกันบ้างบางครั้งแต่สุดท้ายก็กลับมาตายรังเหมือนเดิม ดวงความรักราศีกุมยังไม่ค่อยหวานเท่าไหร่จนบางครั้งออกแนวจืดด้วยซ้ำแต่ก็ยังรักกันดีอยู่ ดวงความรักราศีมีนพูดคุยกันเข้าใจมากขึ้น เรื่องที่เคยผิดใจก็ได้รับการแก้ไข ดวงความรักราศีเมษเวลาที่ให้ระหว่างกันอาจน้อยลงทำให้เกิดการหวั่นไหวได้ ดวงความรักราศีพฤษภถือว่าราบรื่นดีปัญหาที่เคยค้างคาใจกันก็มีแนวโน้มที่ดีขึ้น ดวงความรักราศีเมถุนช่วงต้นปียังถือว่าดีแต่ระหว่างปลายปีอาจมีปัญหาไม่เข้าใจกัน ดวงความรักราศีกรกฎยังมั่นคงดีแต่อาจมีอุปสรรคมาทดสอบความสัมพันธ์ขอให้ผ่านไปได้ดวงความรักราศีสิงห์เรื่องที่เคยอึมครึมเอาแน่เอานอนไม่ได้จะกลับมาดีมากขึ้นดวงความรักราศีกันเน้นสร้างความเข้าใจกันให้มากขึ้นปัญหาจะลดลงมีความสุขขึ้นดวงความรักราศีตุลเน้นคุมอารมณ์ให้มากๆระวังมือที่สามที่มาจากฝั่งของคุณเองดวงความรักราศีพิจิกค่อนข้างเข้าใจกันดีปัญหาเก่าๆผ่านพ้นไปมีสติมากยิ่งขึ้นดวงความรักราศีธนูอยู่แบบเรื่อยๆไม่หวือหวาปัญหาเดิมยังวนเวียนไม่ไปไหนกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะอย่าลืมกดติดตามช่องดวงเด็ดเด็ดดวงไว้ด้วยค่ะเพื่อที่คุณจะได้อัปเดตดวงได้ทันใจดูดวงแม่นคลิกเลยดวงเด็ด ดอทคอม